สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปตีคอกครับผม สายรายงานมาว่ามีคอกปลาชะโดนะครับผม อยู่ฝ่ายบ้านเขานี่แหละครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับ ไปครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ เดี๋ยวดูเหยื่อก่อนครับเหยื่อ โอเคครับ ไป ไปกันเลยครับ อยู่ฝ่ายนะครับ อากาศฝนครับวันนี้ ฝนจะตกนะครับเนี่ย เพราะว่าคอกใหม่นะครับ ลัดเข้าวัดไป นี่ นี่ครับ เดี๋ยวตาชินก็ออกมานะครับผม คอกน่าจะขึ้นอยู่โล่งๆนั่นนะครับ เดี๋ยว ดูเหยื่อนะครับผม เอา เหยื่อไปไหนเนาะนี่ นี่ คอกโล่งกระดี่เซียนปลา นะครับผม เดี๋ยวหาก่อนนะครับผม เดี๋ยวมารอดูครับ ใช้กระดี่นี่แหละดีนะครับผม อยู่ฝั่งนู้นนะครับคอก กระดี่ ประมาณนี้ สาย หนึ่งจุดห้า นะครับ สายหน้าห้าสิบปอนด์นะครับผมประมาณนี้แหละ โอ้ปากกายบอล ครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ มันนี่เสียง น้ำมะเท้าออกหลาย เดี๋ยวมันไปอย่างค่อยบ่ให้เลย ป่าในห้วยเนี้ยมันไปอย่างบ่ให้ท่านดอก แม่นอยู่ลำปะเท้าย้วน ตกใจ ลำปะเท้าย้วนละหารเนี่ยมันเอาด้วยนะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ปลากาย
เออมีของ
หัว ของเก่ามันตัวใหญ่ก็มี นี่เลิกบ่วะ โอ้ดื้อ อยู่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 
อยู่อ่ะ
อยู่โอ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อยู่อยู่
สุดยอดสุดยอดเอาฝีมือฝีมือ
โอ้แทกเบ็ดแล้ว โอ้แทกดีแท้วะ
เออฝีมือ นี่เลยแม่
แทกวะ แทก
แต่ตามมัน
โอ้ไม่จี
เดี๋ยวมาเสียง่ายมาเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ไม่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 เดี๋ยวมันออกมา
ไม่วะ
มาตัดเด้
บ่มี
โอ้
โอ้พันไม่ โอ้โห
นี่ทำไมล่ะ ยกขึ้นเลยเจ๊
เดี๋ยว โอ้ไงไงไง
สวยงามมากสวยงามมาก
ไงไงไง
ได้บ่ขาดหรอกวะ
นะครับบัว ผม
อย่าว่าขาดแล้วคุณ
ไปชิ้นต้องลงไปเอา
ฮะ
ก็จะต้องลงไปเอา
ได้ด้วย
โอ้ ตัวเมียตัวเมีย
มันต้อง รอตัวผู้อีกเลย
กระดี ไงครับ กระดี่เซียนปลานะครับผมโอ้โห
เอาฝีมือฝีมือ
ฝีมือ
ยอด
ไปชิ้นลงไปเอา กัดกระดีเต็มปากเลย
ลงท้าได้ปะ ลงทางใดวะ
โอ้ยเข่าสองคอสบาย
จับมันแบบไหน ฮะ
เอาเฮียไปห่อออกซะแล้ว ไงไง มีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยงามมาก
มีห้าหกครับผม กระดี่เซียนปลานะครับผมไว้ใจได้ตัวเบ็ดไม่มีง้างนะครับผม ไงไงไง นี่แหละตัวปลานะครับ ไม่เดียวจบ ไม่ ไม่เดียวจบนะครับผมสองไม่ไม่สองไม่ แข็งนะครับ
อะไรเนี่ย
ฮะ เหลียคอเดียวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยี่ลากไปหาตาชิ้นพุ่นน่ะมีมีแห่
เอามาตรงแหมา
เอา โอเคนะครับ นี่ปลาลอยอยู่นี่ครับเอาตาชิ้น เอาเฮียห่อเอา
จับไว้จับไว้จับไว้ จับจอมไว้
ได้จอม
เออมือเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ก่อน เอา
แต่ละจอม
เอาเฮียไอ้เฮ็ดเป็นนั่นน่ะ
เออจอมไปยี่ครอบ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
มาแล้วปลามาแล้วตาชิ้น
เดี๋ยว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  มาหาคน
มาหาคนนี่แหละ
เอา
เอ๊ะน่ะ
ย้อนไปลงมา
ครับย้อนย้อนอย่าง
ย้อนจะไปลงมาเออแต่ว่า
โอ้ เป็นเรียคอเดียว เจ้า นี่ครับ <laughs> นี่ปลา เจ้าเจ้าห่อเลยไม่ได้เลยอัน
เต็งหัวเลยล่ะนี่ นี่เขา
เดี๋ยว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 ชิ้น
ไปลงไป
เดี๋ยว
ลงไป
นี่ครับ <laughs> การเอาปลากอดเอาได้ปะ โอ้
อยู่ข้างนอกเลย มาพันหัวแล้วล่ะ
พันหัวแล้ว ล่างเหงียกเลย
อ๋อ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 
เอา <laughs> ครับ
ตาดิ
เอาแต่ชิ้นออกเลยนะ
ฮะ กิน
เดี๋ยวล่ะ
อันนี้น่ะ
เดี๋ยวนี้ กอดออกมารถ อ๋ออยู่กัน
โอ้
<laughs> ได้เอาเหียไปเอาเอามันเอากินเนี่ย
นาคเนาะ
ฮะ
นาคน้ำเนาะ
อะไรนี่เพราะฉะนั้นก็ได้ตัวนึงเลย
เพื่อนี่เลย
ไปม้วน
มานี่มานี่แล้ว
ไปม้วนแล้วใส่เบ็ดเป็น
โอ้ยกขึ้นเลยมั้ง
เยอะ เยอะปลาดุก
ใส่ยืดทางไหนครับ
นี่เด้
โอ้ เดี๋ยว
มันตกก็เปียวดินจะยกถึงยืดไก่ไปเนี่ย
โอ้มันหนักว่ะลูก
คุณรู้ว่าหนักอยู่พูดอย่างนี้แขนยาวไปแล้วมัน
เอา
สั่งไปให้ตา
เอา
เอาแขนเอา
เอามือออก
เอาค้อนตีหัวโอ้หลายตายไป
บ่ไปตีอย่างมัน
เออ
เหลี่ยมเลยเฮ้ยพี่หลุดเลยมัด
โอ้
บ่รู้ดอกเอา
ครับ
บ่รู้ดอกเดี๋ยวเอาเนี้ยเสียกสอดกัน
มันจะ หลุดลงน้ำมันนะ
เดี๋ยวเอาเสียกสอดอ้ยู่
โอ ไหนเจ็ดยูเนี่ย เจ็ดแปดคนละ
พูดแล้วอ้วนก็รู้เลย
โอ้หากจะเห็นว่าแล้วมาเมียมันตัวใหญ่ว่าตัวเนี่ย
จะพูดหรือแม่น่ะ
ตัวแม่ครับ นี่เอาเหี้ยเอา
โคเบ็ดอ่ะ
โอ้เบ็ดเข่าก็ดี
ปิดพอได้เดี๋ยว
ครับมัน
พอพอน้อยเดี๋ยวได้เป็นน่ะ
โอ้โห จนได้มันลงยากได้เอาเหี้ยไปห่อ
พอหูเหลี่ยมบ่
อือหือ ก็ดี เข่ามิดเลย
นี่เบ็ด
เบ็ด เออ ตัวเบ็ดน้อยๆอยู่แล้ว โอเค
อ้วนเถอะเนาะ
วัน
เออ
วันแง่จน
ต่ำปึ๊ดเลย
ผมว่าหัวมันขึ้นไงแท้สนอกเมื่อวานเนี่ยผมมาไล่ตีอยู่
ดำเพราะหลายเพราะงูเหลี่ยมไป
โอ้โห
มาไม่เงี้ยๆนี่ไปยัง
นั่นน่ะไม่ไหนดำๆเลยคิด
เนี่ยตัวเต้
อ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้วันนี้มาเที่ยวกูอีก
เอา อีออกแล้วแต่ชิ้น ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วเนี่ย
อือออกแล้ว
โอ้เขียวพ่อมัน
เดี๋ยว ผมถ่ายรูปก่อน
ไปไปไป
เอา
เขียวพ่อมัน <laughs> ปีกไม่พูวะ
อือหือ ไง
เจ็ดโลไปอยู่หรอก
เจ็ดโล
แปดเจ็ดโลครึ่งคนเนี่ยคงหางเนาะ
เอาขึ้นมานะครับปลดเรียบร้อยนะครับผม อย่า เป็นกระดี่นะครับผมเบ็ดเบอร์หกนะครับง้างตะขอหนึ่งนะครับผมนี่ตะขอบนในง้างนิดนึงนะครับผมกระดี่เซียนปลา ซื้อได้กับน้ำมอสนี่แหละนะครับเดี๋ยวดูไซส์ปลานะครับตัวนี้เอาไปกินนะครับผมว่า ตาชินมาช่วยนะครับ มาช่วยเอาปลาขึ้นนะครับผมเอาแหลงไปห่อเอานะครับเพราะว่า มันสูงนะครับเอาขึ้นยากนะครับผมไซส์ปลาก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ นี่แหละ น่าจะเจ็ดกิโลหน่อยๆนะครับผมได้อยู่นะครับเจ็ดโลเนี่ยไม่ขาดนะครับผมใหญ่นะครับผม สวยแต่จะขอกินตัวหนึ่ง นะครับอีกตัวหนึ่งปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูกนะครับใหญ่ มีเจ็ดแน่นะครับตัวนี้ นี่ ทอกขานี่แหละ
มันไปเที่ยงไว้ไกลๆด้วยที่บ้าน
ให้ตาชินไปกิน แบ่งให้ตาชินไปกินนะครับผม นี่แหละ นี่ครับสิบสองยี่ห้าใบสันนะครับผมไว้ แล้วก็ สายน้ำมอสนี่แหละหนึ่งจุดห้านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ อีกสักวันสองวันเจอกันที่ละหารนะครับ